นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ขอความสุขความสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรม อีกเช่นเคย ทุกวันพุธเราจะเจอกัน นะเว้นไว้แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นบางเรื่องก็อาจจะ ห่างหายไปบ้าง ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับสาระของการสนทนา สิ่งสำคัญก็คือว่า ในวันนี้ ก็นึกถึงเรื่องของ มนุษยสัมพันธ์คือหลัก ของการอยู่ร่วมกันในสังคม สังคมใดก็ตามถ้ามนุษยสัมพันธ์ มันไม่ เอื้อต่อกัน โดยลักษณะโดยหน้าที่ โดยฐานะแล้ว นะว่าจะทำอย่างไร จึงจะให้หลักนี้ ได้เป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตของคนทุกกลุ่มทุกเหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ว่าด้วย ที่เกี่ยวข้องกับคนมากมายหลายส่วนก็ตาม จำเป็นจะต้องมีหลักมนุษยสัมพันธ์ ถ้าตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ที่เราเรียกว่าหน้าที่ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่นความเป็นพ่อเป็นแม่ ความเป็นครูบาอาจารย์ ความเป็นบุตรหลานความเป็นภรรยาสามีกัน ความเป็นสมณะชีพราหมณ์อะไรก็ตามเนี่ย นั่นคือหลักหน้าที่ที่เราเรียกว่า หน้าที่ ของ ผู้ที่ นับถือพระพุทธศาสนา นะเช่นว่า เป็นบิดามารดาเป็นพ่อเป็นแม่ท่านเปรียบ ด้วยทิศเบื้องหน้า นะที่เรียกว่า บุรพทิศหรือทิศเบื้องหน้าเนี่ยคือพ่อแม่มารดาบิดาเนี่ย ก็ทำหน้าที่มารดาบิดาให้สมบูรณ์ นะเป็นเรื่องของบุตรก็เหมือนกันต้องทำหน้าที่บุตรธิดาให้สมบูรณ์ หลักธรรมเหล่านี้ เป็นธรรมะพื้นฐานที่ ผู้นับถือพุทธศาสนาจะต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติให้ได้ นะครับความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่เป็นน้อง นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า ทิศเบื้องหลัง บุตรภริยาเนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่ของบุตรภริยาที่สมบูรณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็น บุตรสาว บุตรชายก็ตาม แต่ในขณะนี้หลักมนุษยสัมพันธ์ระหว่าง บิดามารดากับบุตรธิดาเนี่ย ไม่ค่อยสัมพันธ์กันเพราะว่าไม่ได้ทำหน้าที่ ของตนให้สมบูรณ์ แต่ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องหลักมนุษยสัมพันธ์ที่มี ในองค์กรต่างๆก็คือทำว่า เป็นการดำเนินการให้มันเป็นไปตาม กระบวนการของมนุษย์ เพราะมนุษย์จะมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ต้องทำหน้าที่ของบุคคลนั้นๆเช่น เมื่อมีแขกมาเยือน หรือว่าไปเยือน บุคคลที่ใครที่ไหนก็ตามเนี่ย จะต้อง มีความแช่มชื่นมีความสัมพันธ์ที่เราเรียกว่า หลักของการ พบปะ ประการแรกเนี่ยเราเรียกว่า อุตานมุขขี นั่นหมายความว่า เป็นพรหมที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มี หน้าตาชื่นบาน ไม่ใช่พกแต่ความหน้างอหน้างิ้วคิ้วขมวดไป เสร็จแล้วจะไปพบใคร ก็ ดูจะไม่สดชื่นไม่แจ่มใสทั้งผู้ที่พบและผู้ให้พบ อย่างสมมติเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า มีคนมาหามีแขกมาเยือน ผู้ที่มีหน้าที่ต้อนรับ ทำหน้ามิ่วคิ้วขมวด นะหรือว่าทำไม่สนใจอย่างนี้ ถือว่าไม่ถูกต้องจึงใช้หลักของว่า อุตตานมุขขีแปลว่ามีความยิ้มแย้มแจ่มใส ในภาษาบาลีเรียกว่าเป็นผู้มีหน้าหงาย ไม่มีหน้าคว่ำ ก็คืออุตตานะเนี่ยแปลว่าหงาย มันเหมือนกับหงายของที่ หงายภาชนะที่คว่ำอยู่ ให้รู้ว่าในภาชนะนั้นมีอะไรบ้าง หรือไม่มีอะไรอย่างไร นะผู้ต้อนรับก็ให้ความจริงใจ แม้แต่ผู้ที่มาหาก็ต้อง มีอุตตานมุขขีเช่นเดียวกัน เพราะความสัมพันธ์อย่างนี้เป็นเรื่องของผู้ที่มาเยือน หรือผู้ที่พบหาสมาคมกัน อย่างที่บอกแล้ว ทุกคนมีหน้าที่ตามหลัก ทำในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องทำหน้าที่ ถ้าเป็นแขกก็ต้องเป็นแขกที่ มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าผู้ต้อนรับแขกก็เช่นเดียวกันสำคัญมาก องค์กรใดก็ตามถ้ามีผู้ ต้อนรับแขกที่มีแต่หน้านิ้วงิ้วคิ้วขมวด เป็นผู้ที่มีหน้าคว่ำตลอด องค์กรนั้นก็จะ เป็นที่ ไม่พอใจไม่พึงพอใจ ของผู้ที่มาพบมาเยือน ถ้าคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาปราศัยด้วย ถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวาน เป็นพูดเขาเรียกว่าทักก่อน นะภาษาบาลีท่านเรียกว่า ปุพพภานี แปลว่า แขกมาเยือนก็ทักทายปราศัยก่อน นะไม่ใช่ว่า ให้แขกมาถาม อย่างบางครั้งนี่ผมไปในส่วน หน่วยงานที่ให้บริการเนี่ย ก็ ไปถามเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ผู้ต้อนรับไม่ให้ความใส่ใจนั่นแสดงว่า ผู้ที่ไปเยือนเริ่มจะเคอะเขิน เริ่มจะมีปัญหาว่าในการสัมพันธ์กับ บุคคลในองค์กรนั้นเริ่มมีปัญหาแล้ว แล้วทำให้ผู้ที่ไปเยือนนั้น อาจจะมีเจตนาที่ไม่ดีต่อ องค์กรนั้นๆ เพราะนั้นองค์กรที่จะมีหน้ามีตา เพราะว่ามีผู้ต้อนรับปราศัย เราเรียกว่า ปฏิสันถาน เพราะฉะนั้นภาษาทางพุทธศาสนาเนี่ยใช้หลายคำนะเรียกว่าการทักทายการปฏิสันถาน ปฏิสันถานเหมาะแก่คน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดจานี่เป็นเรื่องหลัก นะเช่นถ้าคนที่มีฐานะ หรือคนที่ต้องการอยากจะรู้รายละเอียด ต้องการที่จะ ให้ช่วยเหลือสิ่งใดเนี่ย ถ้าไม่ บอกทางไม่แนะนำทางนั้นบางหน่วยงานบางองค์กรเนี่ย ถึงเขาไม่พูดไม่ใช้วาจาในการแนะนำ แต่เขาก็ใช้เป็นโปรชาร์ตเป็น อะไรที่ให้เห็นว่า จะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย จะมี แนวทางมีการบอกทาง หรือบอกสถานที่ตั้งบางโต๊ะก็จะบอกว่า สถานที่นี้เป็นที่รับลงทะเบียน สถานที่นี้เป็นสถานที่กรอกข้อมูล สถานที่นี้เป็นสถานที่หรือโต๊ะนี้ เป็นที่ ให้สอบถาม นั้นหน่วยงานที่ดีก็ต้อง มีหน่วยงานที่ต้อนรับเราเรียกว่าปฏิคมบ้าง เราเรียกว่าอะไรต่างๆนะฮะเรียกว่า เป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์ก็ได้นะ อย่างโรงพยาบาลก็ดีอย่างสถานที่ราชการก็ดีเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าหน่วยประชาสัมพันธ์ หน่วยประชาสัมพันธ์นั่นเองนอกจากแนะนำสถานที่แล้วจะต้องบอกกล่าวชี้ทางให้ถูกต้อง ไม่ใช่พูดแล้วยังสงสัยว่าตกลงที่พูดนั้นมันเคลียร์หรือไม่เคลียร์ อย่างนี้นะฮะ เราเรียกว่าปุพพภาสีปุพพภาสี แปลว่าทักก่อน ให้ความสำคัญต่อแขกผู้มาเยือน อีกสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือมนุษยสัมพันธ์ในเรื่องของ พูดจาให้เป็น เราเรียกว่ามธุรภานี แปลว่า คำอ่อนหวาน พูดจาด้วยถ้อยคำอันไพเราะ พูดให้ฐานให้สมควรแก่ฐานะของแขกผู้มาเยือน นะครับอย่างบางคนเนี่ยเขา มีฐานะอย่างไรเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ เราจะต้อง มีความเข้าใจมีความรู้ข้อมูลอย่างดีแล้วก็ อย่างสมมติว่าเป็นพระภิกษุ อยู่ในวัดวาอารามต่างๆ ก็มีหน้าที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า สถานะของแขกที่มาเยือนเขาต้องการอะไร เขาต้องการธรรมะเขาต้องการ คลายความทุกข์ แต่บางแห่งนะพอคลายความทุกข์ก็คือเอาน้ำมนต์ไปประให้ โดยไม่มีคำ อะไรต่างๆไปแนะนำสั่งสอนให้เขาคลายทุกข์ ผลสุดท้ายบางทีบางแห่งเนี่ย ครับก็ แนะนำเสร็จแล้วก็จะมีการบริจาคทรัพย์เป็นการเพิ่มทุกข์ให้ผู้ที่บริจาค เพราะนั้นให้ดีก็คือว่าสำหรับในส่วนที่จะแนะนำในเรื่องของธรรมปฏิสันถานเนี่ย เช่นวัดวาอารามหรือว่า หน่วยงานที่เป็นสมาคมเป็นองค์กร นะมีโอกาสได้แนะนำบอกเขาบอกกล่าว เพื่อคลายความทุกข์ที่เขาทุกข์ร้อนมาเพื่อหวังพึ่ง อันดับแรกก็คือพูดจาอันไพเราะอ่อนหวาน พูดจาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส นะไม่ใช่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดดังกล่าวแล้ว อย่างนี้ ก็จะทำให้องค์กรนั้นได้รับการชื่นชอบชื่นชม องค์กรใดก็ตามถ้าหากว่าไม่มีหน่วยหรือไม่มีบุคคลที่ทำหน้าที่นี้ นะมาแล้วก็เคว้งคว้าง ขาดความมั่นใจคนที่จะมาพบมาหา นะคือไม่ได้รับคำตอบหรือไม่ได้รับคำที่ ให้ข้อแนะนำที่ถูกต้องไป ก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งอารมณ์ นะครับทำให้เขาต้องใช้เวลามากขึ้น นะสิ่งสำคัญเหล่านี้ เรื่องของ มนุษยสัมพันธ์3ประการนี้ถือว่าเป็นข้อสำคัญของ ทุกภาคส่วนนะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้บางหน่วยงานเนี่ยเขาเรียกว่าอามิสปฏิสันถาน นะมีน้ำชากาแฟ นะใครมาเยือน ก็ชงชาชงกาแฟให้ นะหรือน้ำร้อนน้ำเย็นก็แล้วแต่จะบริการ นะถ้าเป็นอย่างนี้ได้ เราเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ในส่วนที่ จะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของ ปฏิสันถานเนี่ย ก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะนั้นหลักของการ มนุษยสัมพันธ์นอกจากดังที่กล่าวในหลักธรรมแล้วเนี่ย ก็คือ มันมีหลักของสังคหวัตถุอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกัน นะครับที่เราเรียกว่าสังคหวัตถุแปลว่า วัตถุเป็นเครื่องสงเคราะห์ วัตถุเนี่ยใช้ความรวมๆนะว่าเป็นวัตถุ วัตถุแปลว่าเรื่องหรือสิ่งของหรืออะไรก็ได้ เป็นเครื่องสงเคราะห์เราเรียกว่าสังคหวัตถุ คนที่ศึกษาก็รู้ว่าเรื่องหลักธรรมสังคหวัตถุคืออะไร ก็คือการให้การบริจาคการช่วยเหลือเกื้อกูลในด้านวัตถุ สิ่งของเราเรียกว่าทานบ้างเรียกบริจาคะบ้างแล้วแต่จะเรียกอะไรก็ได้ นะครับอันที่สองก็สอดคล้องกับคำที่กล่าวแล้วก็คือมีปิยวาจา ต้องเจรจาด้วยถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวาน นะครับ ต้องพูดด้วย วาจาที่มันเป็นสาระ บางอย่างเนี่ยเป็นคำจริงที่ไม่เป็นสาระ ก็หรือว่าพูดแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าไปพูด นะหรือพูดแล้ว แม้แต่คำที่ แน่นอนคำไม่จริงไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว นะแต่ถ้าพูดแม้แต่คำจริงแต่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องพูด นะหรือว่า เป็นคำไม่จริง แต่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องพูดนะนี่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างนี้ นะเพราะนั้นจะพูดสิ่งใดก็ต้องพูด ซึ่งคำที่เป็นประโยชน์และเป็นคำจริงเท่านั้น นี่มีหลักอยู่ใน คำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แนะนำสั่งสอนบรรดาพุทธสาวกทั้งหลาย ไม่เลือกไม่เว้นแต่ คฤหัสถ์นะฮะ นอกจากอบรมสั่งสอนพระภิกษุแล้วเนี่ย แม้แต่คฤหัสถ์ที่เราเรียกสมมติว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ เราก็ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ข้อที่3ก็คืออัตถจริยาแปลว่าประพฤติประโยชน์ ประพฤติประโยชน์เนี่ยมีความหมายกว้าง นะฮะประโยชน์ ในปัจจุบันคืออะไร ก็คือทำอย่างไรจะให้เขา มีความมั่นคงในฐานะในเศรษฐกิจ ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย นะที่บอกว่าทิฏฐธรรมิกัตประโยชน์ นะก็คือต้องเป็นคนขยัน เป็นคนรักษา เป็นคนมีเพื่อนที่ดี นะและดำเนินชีวิตแต่พอเหมาะพอควรแก่ฐานะที่ได้ที่มีอยู่อย่างนี้เป็นต้น นะเราเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตประโยชน์ อันที่สองก็คือเรื่องสัมปรายิกัตประโยชน์นี่ก็ประโยชน์เหมือนกัน เนี่ยอัตถจริยาตัวเนี้ย นะก็คืออะไรอ่ะก็คือเรื่องที่จะสร้างประโยชน์ในอนาคต นะที่บอกว่าเรื่องของศีลเรื่องของมีศรัทธามีศีล นะมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะเป็นเรื่องของสัมปรายิกัตถประโยชน์ นะครับหรือถ้าพูดไปได้ถึงปรมัตถประโยชน์ก็จะเป็นการดียิ่ง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ประโยชน์ทั้ง3อย่างจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ผู้ที่รับไปนั้นไปดำเนินการเอง นะไม่ใช่ว่าพูดแนะนำไปแล้ว หรือประพฤติประโยชน์ให้แล้ว ผู้ที่จะรับประโยชน์ไม่ นำไปดำเนินการเองก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของอัตถจริยาเนี่ยเป็นมีความหมายกว้าง มีความหมายที่ครอบคลุม นะทุกภาคส่วน นะประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในอนาคต และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน นะครับข้อสุดท้ายก็คืออัตถจริยา ประพฤติ ตนให้เหมาะสมให้สมควรแก่ ฐานะภาวะ นะหรือว่าประพฤติตนอย่างไรก็ให้ มันคล้ายๆกับ ความวางตนเสมอต้นเสมอปลาย นะไม่ใช่ว่า ทำเพื่อเอาใจหรือทำเพื่อให้คนมีนิยมยกย่องสรรเสริญ นะถ้าไม่ทำคนเกรงเขาจะจิฉินนินทาอย่างนี้ ไม่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะนั้นที่บอกว่า หลักมนุษยสัมพันธ์เนี่ยมันมีครอบคลุมไป หลายภาคส่วนของธรรมะในพระพุทธศาสนา แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย นะครับเรื่องของ มนุษย์เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วมนุษย์จะเป็นมนุษย์อยู่ได้เนี่ย ต้อง เป็นผู้ที่มั่นคงในศรัทธาในศีล นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ คุณสมบัติอุบาสกอุบาสิกาอันหนึ่งก็คือ มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยเชื่อว่า ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ความว่าได้ดีไม่ได้หมายความว่าได้วัตถุ หรือได้ค่าตอบแทนใดๆ ทำดีแล้วจิตใจสงบจิตใจเยือกเย็น จิตใจบันเทิงในสิ่งที่เราทำไปนั้น เราเรียกว่าได้ดี นะถ้าเอาความดีมาเป็นวัตถุ หรือวัตถุเป็นผลของความดีแล้ว อันนี้ไม่ใช่เงื่อนไข เพราะนั้นวัตถุเนี่ยแม้แต่ทำชั่วก็ได้วัตถุ นะวัตถุที่ได้มาไม่ได้ว่าทำดีหรือทำชั่ว เหมือนที่บอกว่าที่เราบอกว่าเป็นเงินทองอะไรเหล่านี้ เราบอกว่าคนที่มีฐานะ ร่ำรวยและเป็นคนดี อันนี้ก็ไม่ใช่ นะเขาอาจจะเป็นความดีที่เขามีมาในอดีต ซึ่งส่งผลให้เขาในปัจจุบัน นะครับแล้วก็ เพราะนั้นเขาจึงบอกให้ทำความดีแล้วจะได้ดี ทำชั่วจะได้ชั่ว ได้ชั่วนี้มันอาจจะมีผลตอบแทนในทาง วัตถุสิ่งของทรัพย์สินหายไปจากสิ่งที่มีอยู่ก็ได้ หรือว่า ไม่สามารถจะหาทรัพย์สินได้ก็ได้ นะแต่ว่าเมื่อทำชั่วแล้วมันทุกข์ร้อนใจ ใครก็ตามถ้าทำแล้วต้องพิสูจน์ได้ว่า มีความทุกข์ร้อนใจในภายหลัง นะถึงทุกข์ร้อนใจในขณะที่ทำจะเห็นได้ในปัจจุบันนี้ นะมีหลายคนที่หลังจาก จับได้ไล่ทันแล้ว ก็อ้างอย่างนั้นอ้างอย่างนี้ขอโทษขอโพย หาว่าทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการบ้าง ทำเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างนี้มันก็จะไม่เป็นประโยชน์ นะครับนี่หลักของศรัทธาความเชื่อ เชื่อกรรมคือการกระทำ เชื่อวิบากคือผลของการกระทำ เชื่อว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว นะดีชั่วอย่างที่กล่าวแล้ว นะไม่ใช่วัตถุแต่เป็นความสบายใจ ทำดี ในเป็นความทุกข์ใจเพราะทำชั่ว นะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ ที่บอกว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ต้องไม่เป็นบุคคล ถือมงคลตื่นข่าว นะก็คือยึดเรื่องกรรมเรื่องมงคลเนี่ยเป็น นะเรื่องของการกระทำไม่เชื่อเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่องมงคล นะมงคลที่บอกว่า ไปเจอต้นไม้ มีเลขอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปขูดไปถูกัน หรือว่ามีคำบอกเล่าว่า มีรูปปั้นที่นั่นที่นี่ มีเทวรูป แม้แต่พระพุทธรูปเองเนี่ย บางที ในฐานะเราเป็นชาว พุทธหรือผู้นับถือพุทธศาสนาเนี่ย บางทีไปกราบพระพุทธรูปเนี่ยแทนจะเป็นพุทธานุสติ นะไปอ่านพระธรรมเป็นธรรมานุสติ ไปเห็นพระสงฆ์ให้เป็นสังฆานุสติ ก็ไม่ใช่ ไประลึกถึงนึกถึงว่าพระพุทธองค์รูปองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ สามารถดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมีหนำซ้ำว่า มีพุทธคุณอยู่ในนั้นในนี้ นะบางแห่งนี้เอาพระเครื่อง หรือว่ารูปยักษ์บ้าง รูปสัตว์บ้างนะ แล้วก็บอกว่ามีพุทธคุณ ก็ยังสงสัยอยู่พุทธคุณจะไปอยู่ในรูปสัตว์เหล่านั้นได้อย่างไร พุทธคุณในที่นี้หมายถึงความ เป็นสภาวะพุทธะ นะเป็นผู้มีความรู้ เป็นผู้มีความตื่นจากโลภะโทสะโมหะ เป็นผู้มี ความเข้าใจในเรื่องของ สภาวะธรรมทั้งหลาย นะมันจะทำให้เกิด ความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนามากขึ้น เข้าใจว่าธรรมะนั้นไม่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เรานั่นเอง อยู่ที่ร่างกายอัน กว้างศอกยาววาหนาคืบนี่แหละ อาจจะเห็นได้ว่าเรื่องของ การพิจารณาเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงนั้นต้องดูที่ตัวเราไปดูที่อื่นนั้นไม่ค่อยเห็น นะตัวเราจะเห็นชัด แต่บางคนนั้นมันมีอคติ หรือเขาเรียกว่ามันมี ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า เราไม่ค่อยเห็นตัวเอง เหมือนการชี้นิ้ว บอกคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะชี้นิ้วไปนิ้วชี้นิ้วเดียว แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบมาถึงเราจริงๆมันมีทั้งสี่หรืออย่างน้อยแค่สาม นะที่ชี้มาสู่เรานั้น แต่เรามองไม่เห็น เราชี้เห็นเฉพาะนิ้วชี้ที่เราชี้ไป อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคำว่าสมานัตตาเนี่ยวางตนเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อทำดีก็ให้ทำดีต่อๆไป เพราะว่าพระพุทธศาสนามีความเชื่อว่า มีการเกิด มีภพมีชาติมีภูมิมีชั้น นะครับ เช่นว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ทำให้เราได้ มีความสุขหรือทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกระทำของเราเอง ไม่มีคนอื่นไม่มีใครดลบันดาลได้ ไม่มีเทวรูปหรือพุทธรูป ท่านใด หรือองค์ใดที่จะมาดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นอกจากเราเท่านั้นเป็นผู้ดลบันดาล พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งอเทวนิยม คือไม่มีเทวดาที่ไหนจะ มาหรือว่า ศาสดาเป็นเทพเป็นอะไร นะศาสดาของเราเป็น บุคคลซึ่งได้สร้างสมบารมีมา เป็นหลายแสนกัป นะครับ นับไม่ถ้วนอย่างนี้เป็นต้น นะก็ทำให้เรา ได้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของชีวิตมากขึ้น แต่ก็เสียดายอยู่นะหลายคน ก็บอกว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา แม้แต่บางคนเนี่ยอ้างว่าเป็นพุทธมามกะ นะบางทีแค่ไปสมาทานศีล หรือแค่ไป ทำกิจการใดๆเกี่ยวกับ พุทธศาสนาก็บอกว่าเป็นพุทธมามกะ พุทธมามกะ ถ้าพูดถึงในแง่ของ ความเป็นมนุษย์ ในทางพระพุทธศาสนา ท่านหมายถึงโสดาบันบุคคล เพราะว่าพุทธมามกะนั้น เป็นผู้ที่ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อเรื่องกรรม เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายทำดี เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของของตน ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่า หลักมนุษยสัมพันธ์เป็นการทำความดีเบื้องต้น ก็คือเรื่องของ เป็นผู้มีหน้าตาสดใส เป็นผู้หน้าหงายไม่หน้าคว่ำ เป็นผู้เจอพบแขกผู้มาเยือน หรือเจอเพื่อนอะไรก็ตามให้ทักทายปราศัยก่อน นะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของการพูดจาด้วยคำไพเราะอ่อนหวาน นะไม่ตั้งใจพูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ หรือไม่ พยายามพูดสิ่งที่เขาไม่สบายใจ พยายามพูดให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังด้วย เท่านี้ก็ถือว่าหลักมนุษยสัมพันธ์ของเรา จะเป็นหลักที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพูดก็เช่นเดียวกัน การพูดเนี่ยจริงๆท่านพูดไว้ใน พระสุตตันตปิฎกนะว่า มันมี3ลักษณะนะครับ ลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่าพูดแบบคนปากเหม็นเขาเรียกว่า คูถปานี นะเถอะคูถพานี พานีพานะเนี่ยแปลว่าคำพูด คูถะแปลว่าคูดหรือสิ่งปฏิกูลทั้งหลายเพราะนั้นการพูดอย่างนี้ก็คือพูดคำหยาบ พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล นะฮะซึ่งอยู่ในกลุ่มของการพูดเท็จทั้งหมด นะดังนี้นะครับเป็นคำไม่เหมาะสม แต่ถ้าพูดเป็นภาษาดอกไม้ที่เรียกว่าปุพพานี ก็พูดแล้วสวยงาม นะพูดแล้วผู้ฟัง ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยก็ มีความชื่นบานไปด้วย สิ่งสำคัญก็คือว่าควรมีข้อที่3ก็เรียกว่ามัทุระพานี นะมัทุระพานีก็อย่างที่พูดว่าหลักมนุษยสัมพันธ์ด้วยนั่นแหละ ก็คือเป็นคำพูดที่อ่อนหวาน พูดแล้ว คนรับฟังก็ชื่นอกชื่นใจ นะสามารถจะ ทำให้ ผู้ที่ พูดไปนั้นได้กัลยาณมิตร ได้คนที่รัก ที่พอใจเพิ่มขึ้น นะไม่ใช่พูดแล้ว ไม่มีใครอยากจะสนทนาด้วยต่อไป ดังนี้นะครับก็ขอฝากว่า หลักมนุษยสัมพันธ์เป็นความจำเป็นของบุคคลทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในองค์กร ทางพุทธศาสนาหรือไม่ใช่องค์กรพุทธศาสนาก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของส่วนราชการทั้งหลายเนี่ย นะถ้าไปแล้ว มีแขกมีผู้ต้อนรับมีประชาสัมพันธ์ที่ดี นะครับก็จะเป็นหน้าเป็นตาของส่วนราชการนั้นๆ จะเห็นได้เดี๋ยวนี้นะฮะ ทุกส่วนราชการไม่เว้นแม้แต่โรงพยาบาลเอง ก็จะมีประชาสัมพันธ์ที่ให้การต้อนรับ ที่ พูดให้ <coughs> คนไข้ มีความพอใจได้ระดับหนึ่ง นะอย่างน้อยก็ชี้ทางแนะนำทาง บอกทางให้ไปที่ไหนทำอะไรอย่างไร เป็นการพูดให้กระจ่างแจ้ง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ย สถานพยาบาลโรงพยาบาลทั้งหลายจะมีคนไข้หรือว่าแขกผู้มาเยือนเนี่ยมากมาย โดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงเพราะว่าเขาจัดการระบบดีขึ้น นะทำให้อะไรให้ดีขึ้น นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า หลักมนุษยสัมพันธ์เนี่ย เป็นเรื่องของทุกคน ที่เกี่ยวข้องในสังคมนี้ นะฮะไม่ใช่ลักษณะที่ออกสื่อว่า แค่มองหน้า ก็เกิดตะคอกกันแล้วเกิดใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมแล้วอย่างนี้เป็นง่ายไม่สมควรอย่างยิ่ง นะครับก็ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ถึงจะเป็นพุทธศาสนิกชนแต่ในนามก็ตาม แต่อย่างน้อยเนี่ย ให้เราได้สำนึกว่า เรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุแห่งผล ขอให้ทุกคนได้ศึกษาทำความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอน แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนบางเรื่องบางประการเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติดูบ้าง นะแล้วผลจะพิสูจน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะพื้นฐานอย่างที่บอกแล้ว นะครับหรือธรรมะชั้นสูงขึ้นไป เรื่องของการทำจิตภาวนาให้จิตสงบ หรือพิจารณาสภาวะธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง ซึ่งมันเป็นผลสูงสุดในทางพุทธศาสนา สุดท้ายนี้ก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอดลบันดาลให้พระท่านทั้งหลาย ผู้นับถือจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันไม่เหลือวิสัย สิ่งที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นไป จงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญมั่นคงในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ